สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเดการวันอีกเช่นเคยครับวันนี้มีหนึ่งคู่ก่อนเกมมาฝากเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันนั่นเองนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหนึ่งคู่ก่อนเกมต้องบอกว่าสะดุดครับสำหรับเปเชทำได้แค่เสมอกับนิวคาสเซิลไปแบ่งคนละหนึ่งแต้มก็ถือว่าสองไม่ผ่านครับสำหรับเมื่อวานนี้นี่ครับขออภัยด้วยแล้วกันวันนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับเหมือนเดิมครับก่อนเกมจะพาไปดูคู่ทางด้านของฟอเรสต์กับด้านของเฟเรนซ์วารอซี่นั่นเองครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เดอะการลงคลิปแบบนี้ทางช่องต่อๆไปด้วยนะครับเวลาลงคลิปจะได้เข้ามาดูก่อนใครนั่นเองก็ขอขอบคุณมาที่หน้าช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะนะครับไปดูคู่นี้ครับอยู่ในช่วงเวลาตีสามตรงนะครับแทบจะทุกคู่เลยแต่วันนี้หยิบยกคู่นี้มาถือว่าน่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านเองหรือว่าทางด้านผู้มาเยือนจากฮังการีอย่างเฟเรนซ์วารอซี่เอ่อเฟเรนซ์วารอซี่เองก็ตามครับไปดูสถานการณ์ของทั้งคู่กันหน่อยซึ่งบอกว่าทางด้านเฟเรนซ์วารอซี่อยู่ในโอกาสที่ถือว่าสดใสกว่ากับการรั้งอันดับที่เจ็ดนั่นเองนะครับโดยมีทางด้านสิบเจ็ดเอ่อสิบห้าแต้มนะครับตามหลังเนี่ยต้องบอกว่าโรม่าเนี่ยเนี่ยเท่ากันเลยส่วนตามหลังอันดับที่ห้าอย่างบราก้าแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างฟอเรสต์ต้องบอกว่าเนี่ยอาการตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าสามารถเก็บสามแต้มได้นะครับและลุ้นให้ทีมอื่นตกมามีโอกาสที่จะไปเล่นเพลย์ออฟได้เช่นเอ่อไปเล่นทางด้านของเข้ารอบแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันแต่ค่อนข้างเนี่ยที่จะยากกับโอกาสที่เหลืออยู่ในวันนี้นั่นเองครับไปดูฟอร์มกันหน่อยครับสรุปว่าทั้งคู่นะครับต้องบอกว่าแบบนี้ครับถ้าถามว่าเรื่องเจอกันมาเนี่ยนะครับ head to head ยังไม่เคยเจอกันมาแม้แต่เกมเดียวครับซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการนะครับเกมล่าสุดของทั้งคู่ครับสำหรับด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ออกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้นะครับที่สองประตูต่อศูนย์ในขณะด้านทีมเยือนเฟเรนซ์วาซี่ครับทำได้ไม่ดีพอครับเล่นในบ้านก็จริงแต่แพ้กับทางด้านกิโอรี่ไปที่หนึ่งประตูต่อสามแบบสู้ไม่ได้เลยนะครับไม่รู้ว่าเก็บตัวหลักไว้เจอกับทางด้านของฟอเรสต์ในวันนี้หรือเปล่านั่นเองครับไปดูสภาพความพร้อมของทั้งคู่กันหน่อยครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านจะไม่มีเอเรียตเอเดอร์สันนะครับวันนี้ติดโทษแบนจากเกมล่าสุดครับส่วนอีกสามคนที่บาดเจ็บมีทางด้านคริสฟูดจอห์นวิกเตอร์และก็ทางด้านนิโคโลซาโวนาทั้งหมดทั้งมวลแล้วรวมเป็นสี่แข้งที่ไม่มีชื่อในค่ำคืนนี้ครับในขณะด้านทีมเยือนครับลูกทีมของร็อบบี้คีนครับวันนี้ไม่มีสองคนนะครับอีกหนึ่งคนเนี่ยเจ็บคือทางด้านเกสเตอร์แมนนะครับติดโทษแบนคือทางด้านของเรมาเกสนะครับส่วนที่เหลืออยู่กันครบครับ line up วันนี้ที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามทั้งสองทีมเดี๋ยวดูด้านเจ้าบ้านก่อนวันนี้ลูกทีมของชอนไดมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับวันนี้แมตเซลเฝ้าเสาครับเกมแผง back four วันนี้มีวิลเลียมส์มูริโลมิลินโควิชและก็รุกไอน่าครับซองการเร่วันนี้จะจับคู่ทางด้านของเจมส์แม็กอาร์ตี้ครับสามตัวรุกมีโดมิงเกรสนะครับมีมอร์แกนคิฟไฟกับตันฮิลและก็ปีกขวาอย่างคารามสันโอดอยและหน้าเป้านี้เป็นอีกอร์เคซุสครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับวันนี้ สาม หนึ่ง สี่ สอง ครับโอ้โหระบบทีมน่าจะแปลกเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับวันนี้มีกรอสเฝ้าเสาครับสามเซนเตอร์มีสไลมีเรมาเกสนะครับมีซิเซ่นะครับโอสตอสเนี่ยเป็นกลางรับนี่ครับสี่คนตัวรุกมีทางด้านนาคีฝั่งซ้ายครับคาโรเตเซ่นะครับฝั่งขวา เนี่ยครับสองคนตรงกลางมีคิชเวกนะครับมีทางด้านของมาเตกิสเนี่ยครับเกมหน้าคู่นี้ใช้ทางด้านของโควาเซวิกกับทางด้านของมาดารัสนะครับยืนห้าคู่กันนั่นเองนะครับหนึ่งคู่ก่อนเกมวันนี้กับเดอะการวันนี้ผมเชื่อว่าลูกทีมของชอนไดส์จะสามารถเก็บสามแต้มเหนือตัวแทนจากฮังการีอย่างฟาเดมรอซี่ได้วันนี้โฟกัสมาที่เจ้าป่าอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับนี่คือหนึ่งคู่ก่อนเกมวันนี้นะครับส่วนนะครับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปแบบนี้ทางในช่องต่างๆด้วยและเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันนี้สำหรับวันนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ